អាឡូ สอง สาม สี่ អាឡូ สอง สาม สี่ เช็ค เช็ค អាឡូ สอง สาม สี่ ត្រូវនៅយូរលើ អញ្ជើញម៉ែចាំច័ន្ទ បាទ នឹង หมอพราหมณ์ទី 1 ម៉ែចាំច័ន្ទ
ក៏យាយមិនសូវព្រោះឡាទៅនៅ ក៏គាត់ពួកគង អូ យាយសំឡេងខ្លាំង បាទ អាឡូ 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 สอง สาม สี่ បាទ នេះហើយសុរពង្សម៉ែ ក៏យាយមិនអកមិនសូវព្រោះទេ មានតែស្រែក យាយស្រែកខ្វាមចេះឯង ឲ្យម៉ែនោះចំកណាល អូ ខំតែងខ្លួនឡើងប៉ុណ្ណាបាត់ស៊ីហើយមក ផ្លូវក៏ចូលយ៉ា អូ យ៉ា <laughs> អីក៏គីមករឿយដង មកចាប់តែមកក្រោយគី គីទឹកនេះឯងបានមក ដែលបានមកណាម្ដងទេ អមកឯង ចាំមិនបានទេណានេះ
โอ้
อ๋อ เคยเจอกันแล้ว
នោះហើយ
นานแล้วเนาะ
โอ้ នេះប្រហែលឆ្នាំហើយ
ครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีนะครับ ท่านเจ้าภาพนะครับ กราบสวัสดีนะครับ พ่อแม่พี่น้องทุกๆ ท่าน แขกผู้มีเกียรติในวันนี้นะครับ พวกเราก็เดินทางมานะครับ ก็ต้องขอกราบประทานอภัยอีกสักรอบหนึ่งนะครับ อาจจะล่าช้า เพราะว่าเราติดภารกิจเร่งด่วนนะครับ ที่อำเภอห้วยราช จังหวัดบุรีรัมย์ ค่อนข้างที่จะไกลกันเหลือเกิน แต่ก็รีบมานะครับ ทางเจ้าภาพก็บอกคิดถึงให้รีบมาหน่อย
នោះហើយ
ครับ วันนี้เราก็จะมาทำแบบสไตล์ของเราแบบประยุกต์นะครับ ประยุกต์เป็นของเรานะครับ ก็ในทีมงานของดาวร้ายสุรพงษ์บรรจงศิลป์นะครับ คุณแม่แจ่มจันทร์ วันเพ็ญ รู้จักไหมเนาะ รู้จักอยู่ คุณแม่บอกรู้จักอยู่ คุณแม่แจ่มจันทร์ วันเพ็ญนะครับ ศิลปินดังของจังหวัดสุรินทร์นะครับ
នេះហើយជាកូនប្រសា
นี่นะแม่
ตัดใจความ เอ้า ครับ ทีนี้พ่อนาคก็จะเข้าสู่พิธีการกราบหมอนสามครั้ง กราบបីដងសិន បាទ មិនអុយទេ ស្ដាប់ក៏តម៉ាត់ Iminā sakkārena buddhaṃ pūjema. Iminā sakkārena dhammaṃ pūjema. Iminā sakkārena saṅghaṃ pūjema. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. กราบ
ท่านผู้ชม
Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi.
พลังงาน ถ้าเกิดภาพไม่
Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi.
ออกไปนะครับ
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
ภาพเหล่านั้นออกจากการถ่ายทอดสดนะครับ
Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā, avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā tiṭṭhantā Santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Ukāsa ข้าพเจ้าน้อมเกล้าอัญชุลีกร
ไม่มีใครแจ้งการรับชมเลย
บวรวิเศษ จะขออัญเชิญ เทพยดาทุกวิมานเนตร เมืองสวรรค์เทพเจ้า ผู้ทรงมหาอันเรืองฤทธิ์ ที่อาศัยสิงสถิตในจักรวาลจงลงมาช่วย อวยพรเพิ่มโพธิสมภารแห่งพ่อนาค
สัญญาณภาพ
ให้พ่อภิญโญโส
เป็นไงบ้างครับ
ภาสเจริญพล อีกทั้งประชาชนซ้ายขวามีบิดรมารดาเป็นประธานนะ ข้าพเจ้าขออัญเชิญจอมคารวาน อีกทั้งอินทร์พรหมและนางอัปสร สาวสนมที่อยู่บนสวรรค์ชั้นฟ้า ทั้งพระแม่ธรณีแม่พระคงคาและท้าวนาคินทร์ ข้าพเจ้าขออัญเชิญจนหมดสิ้นนะ ไปตามประสงค์ ខ្ញុំសូមអញ្ជើញ តាចាស់ស្រុកតាចាស់ស្រែ ទាំងព្រះភូមិចៅទី ចុះស៊ីបាយស្រី ខ្មោចតាខ្មោចយាយ អស់ទាំងភូមិស្ថាន ខ្ញុំសូមអញ្ជើញចុះមកឲ្យបាន
ขอบคุณมาก
สถิตสถาน
ขอบคุณมากนะครับที่แจ้งผลการรับชมมานะครับ
ក្នុងពិធី
ก็ตอนนี้ก็คือ
สีตีกลอง
ถ้าท่านผู้ชมไม่แจ้งผลการรับชมมา เราก็จะได้ทราบ
ช่วยกันโห่ร้องอวยชัย
สัญญาณภาพสัญญาณเสียงต่อไป และจะได้ถ่ายทอดสดต่อไปนะครับ ขอบคุณนะครับ
อ้าว ស្រែកแม่ อิมินา สักกาเรนะ ข้าขอน้อมสักการะบูชา อันพระคุณบิดรและมารดา ผู้ข้าขอน้อมระลึกคุณ ที่ท่านได้ให้เมตตาและการุณ อุปการะคุณ ตบุตรีบุตรธิดา ที่ท่านได้ให้กำเนิดลูกมา ทั้งการศึกษาและอบรม ถึงแม้นพ่อแม่จะลำบากขื่นขม ทุกข์ระทมสักเพียงใด พ่อแม่ไม่เคยที่จะหวั่นไหวต่อสิ่งใด ที่พ่อแม่ได้เลี้ยงมา ขอวอนปวงเทพพระไทยจงรักษา โปรดมาช่วยคุ้มครองบิดามารดาของนาคเทอญ สาธุ สาธุ ស្នេហ៍ ម៉ែឪបងប្អូនយកដៃចុះបាន បាទ នៅតែនៀកសិន បាទ អ្នកមានប៉ាកាដាក់ត្រួយ ម៉ែយកត្រួយដាក់ដៃអ្នកចេះ បាទ ក៏យកបែបខសង្ខេបសង្ខេបเนาะ อ่ะ
10 นิ้วลูกขอนมัสการกราบไหว้ คุณแก้วสามประการอันยิ่งใหญ่เนอ อันเป็นมิ่งมงคลทั่วพิภพทุกขอบเข ชแผ่อำนาจ เชิญท่านครู ผู้รู้ ไสยศาสตร์ ท่านโหราจารย์ ลูกขอนมัสการ ท่านผู้ผ่านธรณี จงมาช่วยชู ชุบอุปถัมภ์ เป็นปิ่นนเรศเกศเกล้าชลนี เชิญเทพยดา ทุกราศีพร้อมพรัง ช่วยกันมาสถิตรักษา สาธุโมทนา ซึ่งพ่อนาค จะบรรชาณพรุ่งนี้
นาคได้พึ่งพ่อ พึ่งแม่มาแต่ต้น กว่าที่พระนาคจะหลุดพ้นเพศภัยไม่ถลำบุญคุณของคุณพ่อและคุณแม่ลูกจดจำวันนี้จึงได้บวชน้อมเอาพระธรรมตอบแทน นับว่าเป็นลูกที่แสนดีวันรุ่งพรุ่งนี้แล้วหนอพ่อนาคจะได้เดินย่างก้าวเข้าสู่ถิ่นพระบิณเข้าสู่ถิ่นพระเหลืองเป็นบุตรของพระศาสดาเป็นญาติกับพระศาสนาในที่สุด ก็ถือว่าพ่อนาค เป็นผู้ที่หาได้ยากนะแม่นะ คนดีเขาให้ดูที่ความกตัญญูกตเวทีดังพระพุทธองค์ท่านได้กล่าวเอาไว้ว่านิมิตังสาธุโรกานังกตัญญูกตเวทิตา คำว่านาค มาจากไหน แล้วเขาทำไมเรียกนาคปีหนึ่งเขาบวชกันมา มีงานบวชนาคสนุกสนาน ขอเชิญพี่น้องหญิงชายฟังพุทธนิยายเรื่องเก่า เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บวชหนีความเศร้าสงสาร ตัดโลภหลงโลกีโดยไม่ยินดีสิ่งไหน พบหนทางสว่างสวัยเรื่องรือนักกันไปทุกงานพญานาคอยากได้กุศลแปลงตัวเป็นคนมากราบไหว้ พระพุทธเจ้าก็บวชให้ พักอยู่ใกล้ๆ กำพัน เมื่อตอนถึงคราวนอนหลับ ร่างก็กลายกลับไปเป็นสัตว์ สงฆ์ที่บวชอยู่รู้ชัด ว่ามีสัญชาติเดรัจฉาน จึงพากันไปบอกเล่า ให้พระพุทธเจ้าจับสึก ต้องกลับไปอยู่น้ำลึก ไม่มีใครนึกสงสาร ถึงตัวเป็นสัตว์ไม่มีสิทธิ์ แต่ยังมีจิตเลื่อมใส ขอฝากชื่อนาคเอาไว้ ก่อนที่จะไปจากท่าน ให้มีชื่อเรียกนำหน้า เมื่อถึงเวลาเขาบวช ให้เอาชื่อนาคออกมาอวด ก่อนที่จะบวชลูกหลาน จึงเรียกกันว่าบวชนาค มีชื่อติดปากมานาน คำว่านาคเรียกได้สองคำ นาค ที่เรียกว่านาคะ ที่แปลว่านาค นี่คือผู้ที่กำลังจะย่างก้าวเข้าสู่หนทางแห่งความเจริญ อีกชื่อหนึ่ง นอหนูสระอากอไก่ นาค ที่เรียกว่าเครื่องประดับ อย่าเข้าใจผิดเด้อแม่เด้อ อันดับต่อไปนะครับ ก็เสร็จสิ้นไปขั้นตอนแรกนะครับ เป็นขั้นตอนของพราหมณ์ ต่อไปเป็นขั้นตอนพุทธ ก็จะได้สอนนาค จะได้เริ่มต้นตั้งแต่ปฏิสนธิ มนุษย์เรานี่เกิดมาได้อย่างไร เรียกว่าอะไรนะ ดาว
ดาวพุ่งใต้
ดาวพุ่งใต้ มนุษย์เรากว่าจะเกิดได้ต้องล่องอยู่บนท้องฟ้านะครับ